เอาล่ะ เรามาเปลี่ยนเกมเล่นกันสักนิดหนึ่งตอนนี้ผมก็จะมาเล่น PokemonUnite เพราะว่าผมมี quest อะไรต่างๆที่จะทำอยู่ เฮ้ย มันมี เอ่อ เกมมัน bug นิดหน่อยผมเลยต้องลบโหลดใหม่แล้วไม่ไม่ ต้องโหลดไฟล์ใหม่ แต่ไม่โหลดดีกว่ามันเปลืองพื้นที่ แค่นี้พื้นที่จะพื้นที่จะไม่มีแดงแล้ว ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้มาเคอร์เนียมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือก็ได้มานานแล้วล่ะ ก็ กิจกรรมจะหมดภายในสองวันผมผมถึงจะได้ คือมันใช้เวลาค่อนข้างจะนาน เพราะว่าผมไม่ได้ค่อยว่างว่า ไอ้เราก็แบบเออฟาร์มเกมโปเกมอนหลายเซิร์ฟซะด้วยไง กับพวกเกมเกมอื่นด้วยที่ผมอยากอยากจะเล่น ผมก็เลยไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ ครับ ตัวมันก็ใหญ่พอๆกับคุณเลยนะเนี่ย ซึ่งตัวนี้เป็นตัวป่า ซึ่งแน่นอนว่า damage ต้องเน้นที่ cri แต่ผมจะลองเล่นสองสายดู ตอนนี้ rank ก็กำลังจะถึง master ภายในสามวันผมต้องดันขึ้นให้ได้ เพราะว่าผมจะเก็บเอามาเป็นคอลเลกชัน ผมขึ้นห้าครั้งตอนไหนผมยังจำไม่ได้เลย ที่รหัสนี้ผมแค่ขึ้น master แล้วผมก็พอใจผมก็เลิกเล่นแล้ว แล้วก็ค่อยไปฟาร์มเกมอื่นต่อ มันจะยากตรง quest เดียวเลยนะของมันออกแล้ว คือใช้ตัวแทงให้ชนะ ห้าครั้ง ทำไปแบบมันก็หลายครั้งประมาณสิบห้าครั้งมั้งทั้งหมดที่ผมเล่นไป ความยากมันไม่เท่าไหร่หรอก ถ้าจะใช้แค่ตัวแทงแต่ประเด็นคือต้องวงเล็บด้วยกันว่าต้องชนะด้วย quest มันถึงจะนับ แต่โชคดีที่ผมนั้นก็ ก็มีแท้งที่ดูดแท้งสายดูดเลือดแท้งสายแบบโจมตีแรงๆอยู่ มันก็ดูดเลือดทั้งสองนั่นแหละแม่งที่ผมเอาไป เพราะว่าแม่งถ้าหวังแค่ทีมมันคงจะไม่ไหว เหลือโคตรนาน แต่เราก็ได้เล่น โอเค แถมได้เป็นป่าด้วยไม่มีใครมาแย่งเราเลือกแล้วนะ อย่าเลือกป่ามาซ้ำขอร้อง อ้อแต่ช่วงนี้คลิปผมก็อาจจะ late ๆไปนิดนึงนะ เพราะว่า อันนี้จริงผมก็ไม่ได้ขี้เกียจอะไรขนาดนั้นหรอกแค่ ถึงจะเห็นแบบการตัดคลิปผมมันแบบอุบาทแบบเออขี้เกียจไปหน่อย แต่ผมก็มีการคัดกรองอยู่นะ ถ้าคลิปไหนไม่ผ่านผมก็จะไม่เอามาลง อย่างเช่นคลิปที่ผมสอน เอ่อสอนสมัครเซิร์ฟเซิร์ฟจีนะผมผมทำไปแล้วครั้งหนึ่งไม่ผ่าน ผมก็เลยว่าเออค่อยทำใหม่แล้วกัน เพราะว่ามันพูดติดๆขัดๆไปเยอะก็เลยไม่เอาดีกว่า โอ้ทีมเราโอ้โห master แล้วดูกูทราบกูดิ ต้องหวังว่าที่ป่าแล้วเอ้ยเมกากรอส ตัวนี้ไม่เคยเห็นใครใช้เลยนะ ถึงมันจะเป็นตัวเอ่อที่ต้องไม่มี quest ทำต้องใช้เงินซื้อ แต่ไม่รู้อ่ะ อาจจะฉันได้ก็ได้เพราะว่าทีมเขา มีแต่ตัว damage ถึงสี่ตัวแอปโซนี่ต้องไปวัดที่ cri เลยว่า cri ใครจะติดมากกว่า แต่ละวันนี้ผมใส่ไปเรียนสนับสนุนลด cooldown ไปนะ เพราะว่าไอเทมคีย์ผมไม่ค่อยมีเอาเป็นลด cooldown ไปก็พอแล้ว จะได้เร็วขึ้นมันนิดนึง อันนี้ยังก็ช้าเหมือนเดิม นี่ระดับ master เขาเน้นเป็นเอาอันนั้นเหรอ อะไรนะ เอ่อ นัมเบลนักสู้มาหรือไง ต้องไปชุดโกก่อนตลอดเลย น่าจะใช่บ้างผมก็ลืมดูไอเทมที่เขาเอามาด้วย ขอแค่อย่างเดียว อย่ารีบไปตาย รอป่าก่อน อุ้ยเขาเวลสี่แล้ว เขาอยู่ในพุ่มนี้แน่นอน พุ่มด้านหน้าเรา คือเขาจะเปิดเผยตัวไม่ได้ ตัวนี้มันมี skill พุ่ง skill เดียว ก็ดีแหละ ดีกว่าไม่มี skill พุ่ง จุ๊บ พยายามอย่าให้เขาเห็นเรา ไม่งั้นเขาเขาจะไม่กล้าเข้ามา ทำตัวเหมือนกับว่าเรามี เออเลนนี้มีแค่สองตัวไง จะได้แอบเข้าไปล้วง เข้าไปล้วง ล้วงกี่ตัว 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 แต่ช่างมัน อุ้ยปัญหาหนักไปแล้ว เฮ้ยยังไง ต้องสู้บอกจริงๆใช่ไหม บอกจริงใช่ไหมจะบอกจริงๆใช่ไหม กูตาย เรื่องนี้ก่อนดีกว่า คืออย่าเพิ่งบอกเลย ถึงเวลผมจะเยอะนะ แต่ผมไม่ประมาทศัตรู เพราะเป็นครั้งนี้บ่อยมากละ เป็นไง บอกแล้วอย่าประมาทศัตรูดีกว่า เหรียญล่างผมมันโดนกดขนาดไหนว่าแม่งแป๊บเดียวตายแล้ว ตัวนี้ให้ป่าเดี๋ยว เออ อย่างน้อย master เขาก็ไม่ลาดมา ถ้าแรงต่ำๆเขาเข้ามาลาดผมแน่นอน เฮ้ย จังหวะนี้คิวฟรี ตัวบางมากทางนู้นที่เข้ามา อุ้ย มีฟรีแล้วแอปโซมา ถ้าแบบนี้มีลุ้นอยู่ มีลุ้นอยู่ สวย เออ เออ มังกิล่าเหรอ ไม่ใช่ เกกะก๊อต ปุ๊บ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  โอเค โอเค ช่วยไปเลย ช่วยไปเลย ไม่เอา ไม่เอา ผมเป็นป่า ผมไม่คิดช่วย ไม่ไปจะตายมอนป่าละ อุ้ย เอาจริงๆดิ เฮ้ย ทำไมไม่เข้าไปล็อกล่ะ เฮ้ย ทีมเขาได้อันนั้นไปแล้ว ไม่ได้ ไม่ได้เว้ย เกือบ ปุ๊บ ไม่เฮ้ย เฮ้ย ต้องเข้าไปช่วยเพื่อนไว้ยังไงไม่ได้ แล้วใครแอบมาเอาบัฟมั้ง อย่าดิเพื่อน เราก็นะ เราก็รู้ว่านายต้องการเวลเพื่อจะได้อันติ แต่เนี่ย ของส่วนตัว มึงล็อกมอนไม่ใช่ล็อกโอ้ย คือ skill นี่เป็น skill มันเป็น skill stun ไง ถ้า ถ้าผมนั้น ล็อกเอ็ดเบิร์นได้เมื่อกี้คือเอ็ดเบิร์นน่าจะตาย แล้วผมก็น่าจะตายตามเพราะว่ามีเอฟโซเข้ามาโคบ น่าจะไหว น่าจะไหวถ้าเป็นสภาพนี้ อุ้ยไม่ทันว่ะเพื่อนมึงจะเพิ่งเอาโกดิ โอ้อันนี้ไม่ทันละอันนี้ไม่ทันเอ้ยทัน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  ยังไงก็ชนะถ้าไปตามภาพนี้ เออไม่อีกตัวนึงก็เน้นที่โกก่อนเลย ไม่รู้เป็นกลยุทธ์ที่ปะหรือเปล่านะที่ดับไม่ให้ดับอีกฝ่ายหนึ่งดับได้เด้งเลือด โอ้ด้านล่าง ผมจะเอาตัวไหน ช่างมาเถอะเข้าไปให้เขาเอาบ้าง เราก็ได้มาเยอะแล้วคงจะไม่เสียหายอะไรมาก โอ้โห เพื่อนเพื่อนครบหน่อยครบหน่อยครบหน่อย นี่ตายแบบนี้ตายแบบนี้ตาย อุ้ยกูก็ฉลาดเกินต้านอะนะ ถอยดีกว่าถ้าภาพนี้เอ้ยหรือว่าบวกดีวะ คือเราก็มีเพื่อนที่เลือดเต็มอยู่นะ เราก็แค่ให้ล้างยาก้อยปุ๊บ โอ้ยสภาพนี้พี่จะเข้าอีกเหรอ ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะสภาพนี้ไม่ไหวแล้วนะ โอ้ยังจะปกป้องอีกเหรอของเข้าไปนี่ตายอาหารเดียวนะ ถือว่าเพื่อนบอกเราแล้วกันนะ โอ้โหเส้นจะได้ มึงรวมกลุ่มรวมกลุ่ม หรือว่าจะเอาอันนี้ปะ เอาก็เอาเอาก็เอาเอาก็ เอาก็เอาเอาก็ ตันเอฟโซตันเอฟโซให้มาตีขี้ กลยุทธ์เรา ถอยถอย อย่างนั้นขอเกาะอย่างนั้นขอเกาะ สวยสวยคุมโซนคุมโซนคุมโซน แบบนี้ก็ตายฟรีดิสภาพนี้ตายฟรีตายฟรีตรงไฟอันนี้ด้วย สวยแบบนี้ได้เลย ไม่มีใครไม่เอาไม่มีใครเอาไม่มีใครเอา ถอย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  แบบนี้เสียฟรีนะถ้าเราทำมาทั้งหมดนะ เฮ้ยทีมันก็ตายไปเยอะแต่มันไม่ทัน เมื่อกี้กระตุกได้พี่คิวขอร้องเอาเซอร์ไนท์ถ้าจังหวะจากเซอร์ไนท์ได้ตัวรัดทีมเขาจะหมดและตัว damage เขาเขาจะหมดไปด้วย ซึ่งตอนนี้ damage ทีมผมก็ยังมีพอยังพอมี ยังคุมโซนได้ยังคุมโซนได้ เร็วเร็วเร็วพี่คิว ถ้าโค้งสุดท้ายแพ้คือจบ จะไม่มีสิทธิ์แก้มือแล้ว มันไหลละกู มันไม่ทันมันไม่ทันสภาพนี้ไม่ทันอุ๊ย โอ้โหกดไลค์ให้เพื่อนเลยสภาพนี้ โอ้ วินาทีสุดท้าย กดไลค์ให้เลยเพื่อน โหเมื่อกี้นึกว่าจะไม่ทันละ อ้าวกูฆ่าไปสามตัวตอนไหนวะ อ่ะกดไลค์เลย ยอมรับยอมรับวันนี้เมื่อกี้เสี่ยงโคตรๆเลยเสี่ยงมากๆเฮ้ยแต่เราฆ่าไปสิบสองคิวช่วยไปหกช่วยเพื่อนไปหกถึงแต้มเราจะไม่ได้ทำก็เถอะเออแต่ก็ถือว่าทำหน้าที่ป่าได้ค่อนข้างจะดี อืมเพิ่งขึ้นเดี๋ยวก็ตกแล้ว อีกสายหนึ่งไง อีกสายหนึ่งเป็นสายที่ผมไม่ชอบที่สุดเลย อีกแค่ อีกแค่สามเก้าเพื่อก้าวข้าม master level up เงินเก้าร้อยยัง ยังไม่พอที่จะซื้อตัว แต่ถ้าอีกสายหนึ่งนะ คือถ้าผมจะเล่นสายนั้น ผมจะต้องเวลนำ ถ้าเวลตาม damage จากระเบิด มันแทบจะไม่มีเลย ซึ่งจะเหมือนเอา เอาแม่งไปฆ่า เอาเอาทีมตัวเองไปฆ่า ช่วยอะไรไม่ได้เลย ผมเจอคนที่เขาเล่นสายนี้อยู่ แล้วแล้วโดนทีมผมกดนะโอ้โห แรงระเบิดแทบไม่มี แต่ถ้าผมได้กดนะ โอ้โห แรงระเบิด เราขอไปเรียนล่างนะ เราให้โซโลอาร์คฟาร์มดีกว่า เพราะว่าถ้าผมฟาร์ม ทีมมันไหลแน่นอน เราไม่อยากฟาร์ม ถ้ากูฟาร์ม damage ทีมจะขาด แล้วนี่มันเลือกอะไรนักหนาเนี่ย หา หาตัวเล่นไม่ได้ได้ไง เฮ้ย เจออีกฝ่ายนึงด้วย มัน อันนี้ไม่โชว์โง่ละ อุ้ย ทีมโคตรหนา มีรูเมลกอนที่เป็นสายดูเลือดที่โคตรแรง ถ้าเป็นหนึ่งหนึ่ง ถ้า เออ ถ้ามันสามารถแบบล็อกแล้วก็ดูดเลือดได้คือเลือดมันแทบจะเด้งกลับมาเต็มเลย ส่วนคิวาวาเป็นตัวแบบฮิวเลือดอยู่แล้ว ถ้าสองตัวนี้คู่กันนะ โห ยาก ต้องทำยังไงก็ได้ให้ทีมอีกฝ่ายหนึ่งเวลตาม เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูก่อน ใครจะป่า ใครอะไร ใครจะป่า สรุปกูป่า แต่ได้หิวคิวขนาดนี้ ต้องโดนสักนัดไหมล่ะ หุ้ย ชิบหายละ อีกฝ่ายหนึ่งมา ไม่ได้ไม่ได้ถ้าแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ผมไม่หิว ผมไม่หิวคิว ผมไม่หิวคิว ล่องหนล่องหน อย่าโลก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  อืม เห็นโดเมคอนแล้วผมหวาดเสียวอ่ะ คือโดเมคอนเป็นตัวที่ผมไม่อยากเจอในแรงมากเลย ถ้าผมใช้นะ มันกาก แต่คนอื่นใช้ ไม่รู้มันโหดมาแต่ไหน เฮ้ย รัศมีมิวเอ็กเราเราไม่สู้อ่ะ แถมเราเลือกสายมาเป็นนี้ด้วย ยังไงก็บวกกับมิวมิวเอ็กเดี๋ยวระยะประชิดไม่ได้ แล้วทำไมตอนกูไม่อยู่แล้วมันก็ไม่มีมากันวะ ซึ่งกตีวันนี้ถ้าเราอยู่ในพุ่มมันจะไกลขึ้น เหมือนเป็นการโดดตะคุ่มอ่ะ เราเห็นใครบางคน ชิกระดุด ไม่ตาย ไม่ตาย ผมบอกแล้ว skill ดูดเลือดมันแรงมาก โอ้ตัวนี้เป็นตัวที่ผมอยากเจอมากอะ คือ skill ดูดเลือดมันทั้งแรงทั้งดีเลยแม่งโคตรเร็วอะดูดูดู โห เนื้อกก๊อต ตัวนี้แหละเป็นตัวที่เกรียนที่สุดแล้ว โห มันกะจะปิดชีพทั้งเลเลยนะนะ เฮ้ยแต่ใกล้ตายกันหมดแล้วอ่ะ นี่ถ้าเราเข้าไปเราอาจจะได้เก็บส่วนไง เก็บส่วนเหลือๆแต่โนเวลคอนใกล้ตายก็บ้าละ ปึ๊บปึ๊บอุ้ยสวยนะเมื่อกี้ทำดูดเลือดทันก็จบ อืม เฮ้ยก็แรงนั่นกันนะ เอ้ยเอ้ยมีมิวมิว <laughs> มิวคุมโซน เราถอยดีกว่าถ้าเป็นมิวอะ แรงไหมวะ ไม่รู้แต่ตอนนี้คือ สายเราต้องการเวล เสือตะคุ้มหลังว่ะ ชิกระดูไม่ได้ชิกระดูไม่ได้ชิกระดูไม่ได้ปุ๊บ โอ้ยขอโทษเอ็ดเบิร์นเราช่วยไม่ทัน แล้วมันจะมาล็อกตัวนี้ทำแป้อะไร โอ้ย เออที่ถ้าผมเล่นจะเป็นประมาณนี้แหละโอ้โหพอพอพอ พอถึงฉากหัวมันก็หัวพอถึงฉากกากมันก็โคตรกาก เรดบนมีปัญหา แล้วเราจะทำไง โอ้ยเพื่อนกูโดดเข้าไปกูตายนะสภาพมี skill มีกี่ตัว โคบัง โคบังกูไปละ ถ้าโคบังกูชดกูกูชดกูนิดนึงดีกว่า เขาเลื่อนนะครับขอเลื่อนหน่อยไม่ไม่เพื่อน ศึกเลโคซ่ายังไม่ เออกูยอมเถอะขนาดนี้ ปึ๊บ นี่เป็นความผิดแล้วหรือเปล่าที่เราไม่เข้าไปช่วยเพื่อน คงไม่หรอกไม่มีใครมาเวทป่าแล้วเนี่ย แล้วแม่งเล่นสายเดียวกันดูอุ๊ ชิกดุด โอ้ยเอ็ดเบิร์นกู เฮ้ย เราก็มีมีเอ้ยไม่ต้องน้อยใจอย่างนั้นก็มีคนเล่นสายเดียวกับเราอะ เฮ้ยแต่ป้อมนี้ผมอยากให้แตกเอาเลยอะ คือไฟสุดท้ายมันจะติดปัญหาแต่ผมก็ยังไม่ใช่ติดข้างนี้เนี่ย ก็ผมจะบอกเขาว่ามันโง่มากนะ เออแต่กูตายเหมือนเดิม เฮ้ยไม่ทันไม่ทันโอ้ไม่น่าใช้เลย เมื่อกี้บ่นไงแล้วผมอยากอยากจะใช้ดูเพราะทั้งเกมนี้ผมนี่ <laughs> ทั้งเกมนี้ผมยังไม่ได้ใช้เลยสักครั้ง หมายถึงในเกมเนี่ย เกมเมื่อกี้ก็ใช้ไปเยอะอยู่ อุ้ยถอยถอยเพื่อนเพื่อนไปไกลเกินแล้วแม่งอีกคนนึงเกิดไม่ทันแล้วสวยละสวยมากๆเป็นความผิดผมหรือเปล่าที่ผมเป็นป่าแล้วผมไม่เข้าไม่เข้าไปครบ อุ้ยตายไปสองแล้ว เฮ้ยเขาเปิดอันติโอ้ก็จะปิดฉากในช็อตเดียวแล้ว แบบนี้ไม่ทันท่านผู้ชมแบบนี้ไม่ทันไม่ทันเนี่ย ก็คุมโซนก็คุมโซน โอ้ย ก็รอเพื่อนก่อนดิเฮ้ยดู โดราเมะก็มีมีมีคนโคบแล้ว เฮ้ยมีคนไปหลอย เฮ้ยมันข้อดีหรือข้อเสียวะ ถ้าแบบนี้ก็ ก็เข้าไปเลยดิเข้าไปเลยดิ เข้าไปเลยดิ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  เพื่อนกูตายตอนไหนวะ เออไอแพ้ไปตามแล้วเบี่ยว เฮ้ยไลฟ์ไปคิวหน่อยไฟสุดท้ายอ่ะมันเดียนเอพีเค ขอเล่าในเกมเห็นใจผมเถอะผมเพิ่งขึ้นมา <laughs> นั่นก็บังกันอีกแล้ว แบบนี้ประจำเลย เฮ้ย โอ้ขอบคุณ